โอเคครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาบอกแนวข้อสอบแบบออนไลน์นะครับ การเรียนยุคใหม่ โอเค ข้อสอบมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ เป็นข้อสอบกลางภาค ซึ่งเราคุยกันตอนแรกว่าเราจะไม่สอบ แต่ว่าด้วยกับประเด็นหลายอย่างทำให้เราต้องสอบเนาะ วันนี้ครูจะมาบอกแนวข้อสอบ ข้อสอบทั้งหมดจะออก สาม เรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมด เรื่องที่หนึ่งก็คือเลขยกกำลัง ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัส ส่วนเรื่องที่สามเรื่องล่าสุดที่เราเรียนคือการแปลงนะครับ โดยข้อสอบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างมาให้ดู อันนี้คือตัวอย่างข้อสอบที่จะออกนะครับ อันนี้คือเรื่องสมบัติเลขยกกำลัง โจทย์เป็นตัวนี้นะครับ แสดงว่าเราต้องมาจับคู่กันอะไรที่มันเหมือนกันนะครับ ตัวแรกคือ ห้า ยกกำลังสอง อันนี้มันแทนเครื่องหมายของการหารนะครับ ก็แสดงว่าเอาไปหารกับ ห้า ยกกำลังสี่ ส่วนต่อไปก็คือ a ยกกำลังสาม เอาไปหารกับ a ยกกำลังลบสอง b ยกกำลังลบสอง เอาไปหารกับ b ยกกำลังลบสี่ ทีนี้ถ้าเราจำกันได้ สมบัติการหารเลขยกกำลัง ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขยกกำลังมาลบกัน เราก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลังสองลบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็น a ยกกำลังสามลบกับลบสอง b ยกกำลังลบสองลบกับลบสี่ ก็เป็นการบวกลบเลขธรรมดานะครับ สองลบสี่ได้เป็นลบสอง a นะครับก็จะเป็น สามลบลบสอง ลบเจอลบแบบนี้เปลี่ยนเป็นบวก สามบวกสองก็ได้เป็นห้าเนาะ ส่วนตัวสุดท้าย b ของเรา ลบสอง ลบกับลบสี่ มันก็คือลบสองบวกสี่ได้เป็นสอง แสดงว่านี่คือคำตอบนะครับ ถ้าในช้อยอาจจะไม่เจอตัวนี้อาจจะเป็น เลขยกกำลังที่เป็นบวก ถ้ามันเป็นลบอยู่ข้างบนเราก็ย้ายลงไปข้างล่างได้ ก็จะได้เป็น a กำลังห้า b กำลังสองส่วนด้วย ห้ากำลังสอง ข้อแรกประมาณนี้นะครับ เลขอาจจะไม่เหมือนกับตัวนี้ นะครับ แต่มันจะคล้ายๆกัน ประมาณนี้เลย ต่อไปข้อต่อไปเป็นการตรวจสอบว่ามันถูกหรือผิดนะครับ สองยกกำลังสิบสี่ มันได้เท่ากับสองกำลังเจ็ดทั้งหมดกำลังสองไหม กำลังซ้อนกันแบบนี้เอา เลขยกกำลังไปคูณ ก็จะได้เป็น สองกำลังเจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ สองกำลังสิบสี่ แสดงว่าข้อนี้ถูก ต่อไป ตัวที่สอง สองกำลังห้า มันก็คือ สองคูณกัน ห้าตัว สองคูณกันห้าตัว สองคูณสองได้สี่ สี่สองแปด แปดสองสิบหก มันได้เท่ากับสามสิบสอง แสดงว่าข้อนี้มัน ผิดเนาะ ไม่ถูก ต่อไป สามกำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมดกำลังสอง กำลังซ้อนกันแบบนี้เอาเลขยกกำลังไป คูณ ก็จะได้เท่ากับสามกำลังสองคูณสองคูณสองได้เป็น สามสอง สองสองสี่ สี่สองแปด ซึ่ง สามกำลังแปดกับสามกำลังหกมันไม่ถูกต้อง ตัวสุดท้าย สามส่วนห้ากำลังห้า เราสามารถกระจายเป็น สามกำลังห้ากับห้ากำลังห้า ซึ่งสองตัวนี้เหมือนกันไหม มันก็ไม่เท่า โอเค อันนี้คือข้อที่สองประมาณนี้ ต่อไปข้อที่สาม ถ้าโจทย์ให้มาเป็นแบบนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือทำฐานให้เหมือนกัน เราจะเปลี่ยน สิบหก มันคือ สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสองได้สิบหก มันก็คือสองคูณกันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็เป็นสองกำลังสี่ เราก็จะได้เป็น สิบหกคูณสองกำลังลบห้าคูณสองกำลังเจ็ดเท่ากับ สองกำลังสี่ คูณสองกำลังลบห้า คูณสองกำลังเจ็ด สิบหกตัวนี้มันก็คือสองกำลังสี่ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ตัวนี้ ฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลย สองกำลังสี่ บวกลบห้า บวกเจ็ด ได้เป็น สองกำลังหก ประมาณนี้นะ ต่อไป ถ้าเป็นเลขยกกำลังในรูปแบบนี้ และเชื่อมด้วยเครื่องหมายหาร ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณเสียก่อน ตัวนี้เหมือนเดิม จากหารตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ ข้างล่างก็จะขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะลงมา ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เอ บี กำลังลบสอง ส่วนด้วย สาม A กำลังศูนย์ B กำลังลบสอง ตัวที่ไม่มีเลขยกกำลังแบบนี้มันหมายถึงเลขยกกำลังเป็น หนึ่ง ต่อไปเรามาดู เราสามารถตัดกันได้ สามหนึ่งสาม สามเก้ายี่สิบเจ็ด ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ยี่สิบ ตัวเลขที่เราได้ตอนนี้คือ เก้าคูณสี่ ต่อไป A เรามาบวกกันได้เลย สองบวกหนึ่ง ก็เป็น A กำลังสาม ห้าบวกลบสองก็เป็น B กำลังสาม ส่วนข้างล่างก็จะได้เป็น ลบสี่บวกศูนย์ได้เป็น A กำลังลบสี่ ลบเจ็ดบวกลบสอง ได้ b กำลังห้า ทีนี้ตัวนี้ก็จะได้เป็น เก้า สี่ สามสิบสอง a สามลบลบสี่ก็คือ ได้เป็น a กำลังสามบวกสี่ มันก็คือ a กำลังเจ็ด ส่วน b ก็จะได้ สามลบกับห้า ได้เป็น b กำลัง ลบสอง แค่นี้นะครับ ต่อไปเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์ สัญญากรรูปที่เราจะเขียนได้ก็คือ a คูณ สิบกำลัง n โดยที่ a ของเราเนี่ย a ต้องมากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ เหมือนตัวนี้ a ของเราก็คือ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเกิน ตัวที่เราอยากได้มันก็คือ สองจุด ห้าเจ็ดสองห้า เรามาดูจุดทศนิยมเราขยับไปกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นคูณสิบยกกำลังสอง แค่นี้เอง ต่อไปถ้าเราอ่านโจทย์ข้อนี้เนาะ ก็ว่าหัวใจเต้น เก้าสิบห้า ครั้งต่อนาที เขาให้หาว่าเวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงคือ หกสิบ นาที แสดงว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ต้องเอา เก้าสิบห้า ไปคูณกับ หกสิบ เก้าสิบห้า คูณหกสิบ ได้เป็น เท่าไหร่ ก็เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมีศูนย์อีกตัวหนึ่ง มันก็ได้เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อย แต่เวลาเขียนตอบให้ตอบในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะได้เป็น ห้าจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง นับไป หนึ่ง สอง สาม นี่คือคำตอบ ในข้อสอบตัวเลขอาจจะเป็นเลขอื่นนะครับ วิธีการประมาณนี้เลย ข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส เขาบอกว่าเดินทางไปทิศเหนือ ทิศเหนือคือขึ้นบน สิบสอง เมตร ต่อไปก็ ไปทิศตะวันตก ตกก็ไปซ้ายมือ ก็จะได้เป็น เก้า เมตร โจทย์ให้หาเส้นนี้ ว่ายาวเท่าไหร่ ตรงนี้มุมฉากคือตรงนี้เนาะ ใช้สูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ x ก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ a ให้เป็นด้านไหนก็ได้ ก็จะได้เป็น เก้ากำลังสองบวก สิบสองกำลังสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด สิบสอง สองร้อยสี่สิบสี่ บวกกันได้ สองร้อยยี่สิบห้า x เดียวก็ได้เท่ากับ ถอดค่ารากที่สองก็จะได้ x เท่ากับ สิบห้า ก็ได้ค่า x ไป หรือถ้าเราจะมองเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า เก้า มาจาก สาม สามคูณสาม สิบสอง ก็คือ สี่คูณสาม แสดงว่าตรงนี้ก็ ห้าคูณสาม คำตอบก็ได้เป็น สิบห้า เหมือนกัน ต่อไปตัวนี้รูปข้อนี้เขาบอกว่า ด้านประกอบมุมฉากเป็น สิบสอง กับ สิบหก เขาให้หาด้านตรงข้ามมุมฉาก วิธีเดิมเลยครับแทนสูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ x a ก็เอาด้านใดด้านหนึ่งไป สิบสองกำลังสองได้ร้อยสี่สิบสี่ สิบหกกำลังสอง ได้เป็น สองห้าหก บวกกับร้อยสี่สิบสี่ได้เป็น สี่ ได้เป็นสี่ร้อย แสดงว่าถ้าค่า x อย่างเดียวก็คือรากที่สองของสี่ร้อย ได้เป็นยี่สิบ หรือเหมือนเดิมครับ ถ้าจะมองเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า สามคูณสี่ได้สิบสอง สี่คูณสี่ได้สิบหก ห้าคูณสี่ก็ได้เป็นยี่สิบ เราก็ได้คำตอบที่เหมือนกัน ต่อไปเขาบอกว่าให้ตรวจสอบเนี่ยรูปรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อมันเป็นแสดงว่าค่า c ยกกำลังสองต้องได้เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง โจทย์ข้อนี้ c คือสิบสาม เราก็แทนเป็น สิบสามกำลังสองเท่ากับ a คือเจ็ด b ก็คือสิบสอง สิบสามกำลังสองได้ร้อยหกสิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สิบสอง สองได้ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบเก้าบวกร้อยสี่สิบสี่ ได้เท่ากับ ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่ง ร้อยเก้าสิบสาม กับร้อยหกสิบเก้า มันไม่เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้ไม่เป็น อีกข้อหนึ่ง c คือ สี่สิบเอ็ดกำลังสองเท่ากับ เก้ากำลังสองบวกสี่สิบกำลังสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด สี่สิบก็ได้พันหกร้อย สี่สิบเอ็ดกำลังสองได้พันหกร้อยแปดสิบเอ็ด แสดงว่าสองข้างเนี้ยเท่ากัน แสดงว่าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อไปเขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สูตรของพื้นที่คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูง ดูรูปให้ดีนะครับ ด้านนี้คือฐาน ด้านนี้คือสูง โอเคนะ ต่อไปเป็นเรื่องการแปลงนะครับ เรื่องการแปลง อันนี้คือจุด P ที่เขากำหนด ถ้าเป็นการเลื่อนนะครับ ให้เอาจุดมาเลย อันนี้เขาบอกว่าเลื่อนด้วยเวกเตอร์ตัวนี้ เลื่อนด้วยอันนี้ ก็เอาไปบวกกันเลย อันนี้จุด P อันนี้คือเวกเตอร์ ก็จะได้จุด P prime เป็น ลบสามบวกเก้าได้หก ห้าบวกสองได้เจ็ด อันนี้คือจุด P prime ต่อไปการสะท้อน ถ้ามันสะท้อน บนแกน x ค่า y เปลี่ยน แสดงว่าถ้าจุดเนี้ยสาม ห้า ค่า x ก็เหมือนเดิม ค่า y ก็จะเปลี่ยนจาก ห้า ก็เป็นลบห้า อันนี้มันอยู่บนแกนนะ พอมันอยู่บนแกนมันก็เลยสามารถเปลี่ยนได้เลย ต่อไปอันนี้ ถ้ามันสะท้อนบนแกน y ค่า x ก็จะเปลี่ยน แสดงว่า x จากลบห้าก็เป็นห้า ส่วน y ก็ยังคงเป็นเจ็ดเหมือนเดิม ส่วนอีกข้อหนึ่งเป็นเรื่องการหมุน เดี๋ยวค่อยไปเรียนในห้อง และครูจะให้อีกสามข้อ สามสี่ข้อครูจะให้รูปมา ให้รูปมา แล้วบอกว่าเป็นการสะท้อน หมุน หรือเลื่อน โอเคนะ อันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับ